สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโครงการคนละครึ่งล่าสุดกันนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะในรายละเอียดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เขาได้เปิดเผยความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับเขาใช้ชื่อว่าโครงการคนละครึ่งพลัสนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยเขาได้มี การเตรียมงบประมาณเอาไว้แล้วนะครับ รวมปี หกแปด หกเก้า เนี่ยกว่า หกหมื่น ล้านบาท และจะเริ่มทยอยโอนสิทธิ์ให้กับประชาชนทั่วๆไปนะครับ ตั้งแต่ตุลาคมนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูใน สาม กลุ่มที่จะได้รับนะครับ แล้วก็วิธีการลงทะเบียน ขั้นตอนการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง มาดูในรายละเอียดกันเลยนะครับ สาม กลุ่มยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ผู้ที่จะได้สิทธิ์เนี่ยจะต้องมีอายุ สิบหก ปี ขึ้นไปนะครับ ในกลุ่มที่หนึ่ง คือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสาม ล้านสิทธิ์นะครับ รัฐจะเติมเงินให้ท่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จากเดิมท่านได้อยู่แล้ว สามร้อย บาท เพราะฉะนั้นท่านจะได้รวมเป็น สองพัน บาท และท่านจะใช้จ่ายได้ สอง เดือน ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด นะครับ กลุ่มที่สอง ผู้ที่อยู่นอกระบบภาษี จำนวน เก้า ล้านสิทธิ์ จะได้สิทธิ์คนละครึ่ง สองพัน บาท รัฐช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่าน ท่านช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จำกัดวันหนึ่งไม่เกิน สองร้อย บาท ใช้ได้ สอง เดือน พฤศจิกาถึงธันวาคม หกแปด ในกลุ่มที่สามนะครับ ผู้ที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยมี จำนวนประมาณ สิบเอ็ด ล้านสิทธิ์นะครับ จะได้สิทธิ์คนละครึ่ง สองพันสี่ร้อย บาท รัฐช่วย ห้าสิบ ท่านจ่าย ห้าสิบ จำกัดวันละไม่เกิน สองร้อย บาท ใช้ได้ สอง เดือน พฤศจิกายนถึงธันวาคม หกแปด อ่า นี่ในสามกลุ่มยัง ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้วิธีการลงทะเบียนนะครับ ประชาชนสามารถลงทะเบียนผ่าน สอง ช่องทางหลักก็คือ หนึ่ง ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดให้ใช้งานนะครับ ณ วันที่ สามสิบ กันยายนเนี่ย เดี๋ยวเรารอแจ้งข้อมูลประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับ ก็คือถ้าเขาเปิดใช้งานเนี่ย ท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม แล้วกรอกข้อมูลส่วนบุคคลเบอร์โทรศัพท์ รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันภายใน สาม วัน นะต่อมานะครับ สอง ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ โดยผูกกับ G Wallet เพื่อยืนยันตัวตนและรับสิทธิ์ เติมเงินผ่าน Mobile Banking หรือพร้อมเพย์หรือที่ตู้ เอ ที เอ็ม ใช้สิทธิ์โดยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะการใช้สิทธิ์ ให้ท่านใช้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ อ่ะทีนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ท่านไปสามารถไปโดดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Google Play นะครับรองรับในระบบ Android และ iOS นะครับ ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนและมือถือ ยืนยันตัวตนได้ สอง วิธีผ่านแอปกรุงไทย Next หรือการสแกนใบหน้าก็ได้นะครับ เมื่อตรวจสอบสำเร็จระบบก็จะแสดงการ์ด G Wallet เพื่อใช้สิทธิ์ทันที เพราะนั้นวันนี้แอปพลิเคชันเป๋าตังท่านสามารถดาวน์โหลดได้เลย ส่วนการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com เนี่ยให้ให้รอแจ้งก่อนนะครับ ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ